ลมสุริยะ คือกระแสอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าซึ่งถูกปลดปล่อยจากชั้นโคโรนาของดวงอาทิตย์ อนุภาคเหล่านี้ประกอบด้วยโปรตอน อิเล็กตรอน หรืออาจมีไอออนของธาตุหนักรวมอยู่ด้วย การปลดปล่อยลมสุริยะมีระดับพลังงานระหว่าง 10-100 กิโลอิเล็กตรอนโวลต์ และมีความเร็วตั้งแต่ 200-889 กิโลเมตรต่อวินาที มีค่าเฉลี่ยประมาณ 400 กิโลเมตรต่อวินาที การพัดพาของลมสุริยะนี้ทำให้เกิดการสูญเสียมวลมากกว่า 1 ล้านตันต่อวินาที ลมสุริยะที่เคลื่อนที่มาปะทะกับสนามแม่เหล็กของโลก จะส่งผลให้เส้นแรงแม่เหล็กของโลกถูกบีบและลู่เบนไปตามกระแสลมสุริยะที่เคลื่อนที่ผ่านในขณะเดียวกัน ลมสุริยะก็จะเคลื่อนที่ต่อไปตามพลังงานที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากดวงอาทิตย์ ในทิศทางที่ลมสุริยะเคลื่อนที่ไปปะทะกับกระแสอนุภาคที่มาจากดาวฤกษ์ดวงอื่น ก็จะทำให้เกิดแนวปะทะของลมสุริยะเกิดเป็นแนวสุริยะมณฑล ซึ่งนั่นหมายความว่าลมสุริยะที่ปลดปล่อยจากดวงอาทิตย์ก็มีส่วนช่วยในการป้องกันกระแสอนุภาคพลังงานสูงจากดาวฤกษ์ดวงอื่นๆที่มีความรุนแรงมากกว่าลมสุริยะหลายเท่าตัว ในช่วงที่ดวงอาทิตย์มีจุดบนดวงอาทิตย์จำนวนมาก จะเป็นช่วงที่มีกิจกรรมบนดวงอาทิตย์เกิดขึ้นบ่อยครั้ง ทำให้ปฏิกิริยาระหว่างพลาสมาซึ่งเคลื่อนที่ไปมาในชั้นบรรยากาศของดวงอาทิตย์ เกิดการสะสมพลังงานเอาไว้จำนวนมาก จนบางครั้งพลังงานเหล่านี้ก็มีโอกาสที่จะปลดปล่อยออกมาในรูปแบบที่รุนแรงมากขึ้น มีความเร็วและพลังงานที่มากกว่าลมสุริยะ ซึ่งเรียกว่าพายุสุริยะนั่นเอง พายุสุริยะมีลักษณะการเกิดอยู่2รูปแบบค่ะ คือ 1. การลุกจ้าของดวงอาทิตย์ การลุกจ้าคือการเกิดแสงสว่างวาบขึ้นภายในบรรยากาศชั้นโคโรนาและโครโมสเฟียร์ การลุกจ้าของดวงอาทิตย์เกิดขึ้นเมื่อพลังงานภายในสนามแม่เหล็กที่ถูกสร้างขึ้นภายในบรรยากาศโครโมสเฟียร์ถูกปลดปล่อยอย่างรวดเร็วในรูปคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเกือบทุกช่วงความยาวคลื่น ตั้งแต่คลื่นวิทยุ แสงที่ตามนุษย์มองเห็น รังสี X และรังสีแกมมา ส่วนใหญ่การลุกจ้าจะเกิดขึ้นในบริเวณกำมันรอบๆจุดบนดวงอาทิตย์ ซึ่งมีสนามแม่เหล็กความเข้มสูงออกมาจากผิวดวงอาทิตย์ชั้นโฟโตสเฟียร์สู่บรรยากาศชั้นโคโรนา โดยทั่วไปการลุกจ้าจะปล่อยพลังงานในระดับ 10 ยกกำลัง 20 จูลต่อวินาที สำหรับการลุกจ้าที่รุนแรงอาจมากถึง 10 ยกกำลัง 25 จูลต่อวินาที เทียบเท่ากับระเบิดไฮโดรเจนหนัก 100 ล้านตัน ซึ่งระเบิดขึ้นมาพร้อมๆกัน แต่ก็ยังถือว่าน้อยกว่า1ใน10ของพลังงานทั้งหมดที่ดวงอาทิตย์แผ่ออกมาใน 1 วินาที พลังงานมหาศาลดังกล่าวสามารถทำให้พลาสมาร้อนขึ้นจนมีอุณหภูมิสูงกว่า 10 ล้านองศาเซลเซียส ส่วนอนุภาคอิเล็กตรอน โปรตอน และนิวเคลียสของธาตุหนักอื่นๆ จะถูกเร่งความเร็วจนเข้าใกล้ความเร็วแสง ประมาณ 300,000 กิโลเมตรต่อวินาที ภายในบรรยากาศชั้นโคโรนาของดวงอาทิตย์ จากความรุนแรงของพายุสุริยะที่ถ่ายทอดผ่านทางภาพยนตร์เรื่อง 2012 วันสิ้นโลกของโรแลนด์ เอมเมริก ซึ่งเป็นทั้งผู้กำกับและผู้ประพันธ์ ส่งผลให้ประชาชนตื่นตัวเกิดความกลัวต่อภัยของพายุสุริยะกันเป็นวงกว้าง แต่แท้จริงแล้ว พายุสุริยะหาได้ทำอันตรายใดๆต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งปลูกสร้างได้ ทั้งนี้ก็เพราะโลกของเรามีสนามแม่เหล็กที่เป็นเกราะคอยคุ้มกันภัยจากอนุภาคที่มีประจุซึ่งถูกปลดปล่อยออกมาจากดวงอาทิตย์ ทำให้เป็นที่ปลอดภัยต่อผู้คนที่อยู่อาศัยบนโลกใบนี้ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยซึ่งตั้งอยู่บนแนวเส้นศูนย์สูตรของแม่เหล็กโลก ยิ่งมีความปลอดภัยมากกว่าบริเวณอื่นๆ ย้อนกลับไปเมื่อปีพ.ศ. 2402 ซึ่งเป็นปีที่มีพายุสุริยะรุนแรงที่สุดเท่าที่เคยบันทึกมา แสง Aurora เริ่มปรากฏให้เห็นในคืนวันที่ 28-29 สิงหาคม ประชาชนในนครนิวยอร์กสามารถเห็นปรากฏการณ์นี้ได้อย่างชัดเจน และถัดมาอีกไม่กี่วัน ในวันที่ 2 กันยายนปีเดียวกัน ก็ปรากฏแสงเหนือแสงใต้ให้เห็นอีกครั้ง และมีระยะเวลายาวนานจนถึงวันที่ 4 กันยายน ความรุนแรงในครั้งนี้ส่งผลให้ระบบโทรเลขของสหรัฐอเมริกา ยุโรป และอีกหลายประเทศต้องเป็นอัมพาต บางแห่งที่รุนแรงไม่สามารถใช้งานได้นานกว่า 8 ชั่วโมง ประชาชนเกือบทั่วโลกสามารถมองเห็นแสง Aurora บนท้องฟ้าได้อย่างชัดเจน ช่วงระยะเวลาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2464 ถึงปีพ.ศ. 2505 ได้เกิดพายุสุริยะขึ้นบ่อยครั้ง มีข่าวปรากฏบนหน้าหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์ของสหรัฐอเมริกา เฉลี่ยปีละ 2-3 ครั้ง แต่ก็ไม่มีครั้งใดที่รุนแรงเท่าเหตุการณ์เมื่อปีพ.ศ. 2402 เลยสักนิด แม้ว่าพายุสุริยะจะมีความรุนแรงและเลวร้ายสักเพียงใด ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็เป็นเพียงความเสียหายที่มีต่อเศรษฐกิจและอุปกรณ์ด้านเทคโนโลยีเท่านั้น แต่เหนือสิ่งอื่นใด อนุภาคที่มีประจุที่โถมกระหน่ำเข้าหาโลกอย่างรุนแรง ก็หาได้ทำอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งปลูกสร้างบนโลกใบนี้ไม่ เราจึงไม่ควรตื่นตระหนกกลัวต่อภัยดังกล่าวมากนัก หากเกิดพายุสุริยะรุนแรงขึ้น หน่วยงานด้านการเตือนภัยพายุสุริยะก็สามารถเตือนภัยแก่เครื่องบินโดยสาร ศูนย์ควบคุมดาวเทียม และโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ให้เตรียมรับมือล่วงหน้าได้ไม่น้อยกว่า 15 นาที ส่วนเรื่องของผลกระทบจากพายุสุริยะ ผู้คนทั่วไปมักมองภาพพายุสุริยะเป็นภัยอันร้ายกาจนะคะ แต่บนภัยแห่งความเกรี้ยวกราดจากสุริยะก็ยังคงมอบสิ่งสวยงามให้แก่มนุษย์บนโลกได้เก็บภาพอันประทับใจได้เสมอ กลุ่มอนุภาคที่มีประจุที่หลุดออกจากแรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์ด้วยความเร็วเหนือความเร็วเสียง เมื่อมาปะทะกับสนามแม่เหล็กโลก จะโดนแรงกระทำจากสนามแม่เหล็กของโลกผลักให้วิ่งวนเป็นเกลียวเข้าหาขั้วโลก ตามกฎของฟาราเดย์ อันตรกิริยาที่เกิดขึ้นระหว่างสนามแม่เหล็กและอนุภาคที่มีประจุดังกล่าว ก่อให้เกิดแสงสีอันสวยงามเหนือท้องฟ้าในแถบใกล้ขั้วโลก นอกจากความงามบนท้องฟ้ายามราตรีแล้ว อนุภาคที่มีประจุเหล่านี้กลับส่งผลกระทบต่อระบบไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ผลกระทบที่โลกเราจะได้รับจากพายุสุริยะที่ชัดเจนก็มีอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือการที่ไฟฟ้าจะดับ การสื่อสารขัดข้อง และสำหรับในอวกาศซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อดาวเทียม นักบินอวกาศ หรือผู้โดยสารเครื่องบินที่บินอยู่ใกล้ขั้วโลก ผลกระทบอย่างแรกคือการสื่อสารขัดข้องที่เคยบอกไป เกิดจากการลุกจ้าของดวงอาทิตย์หรือ solar flare การลุกจ้านี้เป็นการระเบิดบนผิวของดวงอาทิตย์ ซึ่งจะปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ารูปแบบต่างๆออกมา โดยคลื่นที่ส่งผลกระทบมากที่สุดคือรังสี X ซึ่งจะรบกวนบรรยากาศชั้นไอโอโนสเฟียร์ ซึ่งเป็นชั้นบรรยากาศสำหรับการสื่อสาร ส่งผลให้สัญญาณวิทยุความถี่สูงถูกรบกวน และอาจขาดหายได้สูงสุดหลายชั่วโมง ส่วนเรื่องไฟฟ้าดับเกิดจากการพ่นมวลโคโรนาหรือ CME ซึ่งเป็นก้อนพลาสมาขนาดมหึมาหรือเป็นส่วนหนึ่งของดวงอาทิตย์ที่ปล่อยออกมา พร้อมกับสนามแม่เหล็กปั่นป่วน สนามแม่เหล็กที่ปั่นป่วนนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อสนามแม่เหล็กของโลก นั่นก็คือทำให้สนามแม่เหล็กโลกรวนไปชั่วระยะเวลาหนึ่ง โดยความเข้มของสนามแม่เหล็กโลกจะลดลงประมาณ 6-12 ชั่วโมง แล้วค่อยๆกลับคืนสู่สภาพเดิม ลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าพายุแม่เหล็กโลก ระหว่างที่สนามแม่เหล็กโลกเปลี่ยนแปลงจะเกิดกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำขึ้นในพื้นผิวโลก โดยกระแสนี้อาจไหลเข้าสู่ระบบต่างๆ เช่นระบบจ่ายไฟฟ้ากำลังสูง และท่อลำเลียงที่ทำจากโลหะ ถ้าเข้าสู่ระบบจ่ายไฟฟ้าก็จะทำให้หม้อแปลงไฟฟ้าเสียหาย เกิดไฟดับซึ่งเคยเกิดขึ้นแล้วทางตะวันออกของประเทศแคนาดา เมื่อวันที่ 13 มีนาคม ปี 1989 ไฟฟ้าดับนานถึง 9 ชั่วโมง ส่งผลต่อประชากรกว่า 6 ล้านคน ส่วนกรณีที่ไหลเข้าสู่ท่อลำเลียงแก๊สที่ทำจากโลหะ ก็จะทำให้ท่อผุกร่อนเร็วขึ้น และอาจเกิดแก๊สรั่วได้ พายุสุริยะไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวขนาดนั้นนะคะ เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตามวัฏจักรของดวงอาทิตย์ ซึ่งไม่สามารถทำลายสิ่งปลูกสร้างหรือทำให้เกิดอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกได้ เนื่องจากโลกของเรามีระบบป้องกันอนุภาคและรังสีต่างๆที่สมบูรณ์แบบอย่างยิ่ง นั่นก็คือสนามแม่เหล็กของโลกที่คอยปกป้องสิ่งมีชีวิตและสิ่งปลูกสร้างให้ปลอดภัยได้จนถึงทุกวันนี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว